ข้าวคำโปมๆ เก็บ แต่มันยังมาสวด <laughs> โอ้ น้ำลายสะเด็นหมด
ข้อในลิ้นมันพอเหม็นนะ มันคือตอนอะ ดู ก้อน ค้างไว้เหรอ
ปิ้นบาร์เบอร์ กินยังก็แม่
ข้าวแป้งข้าวโพด
ข้าวโพดที่แม่แดงเอาเหรอ เอานึ่ง
นุ่ม
เหมาะนะกะนุ่ม มันต้องเคี้ยวนะ
หวานหวานวะ
เดี๋ยวลิ้นมันเนอะ ต่อจะลิ้นเนอะ
สวัสดีค่ะ ต้อมกินลำกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา 2 อาทิตย์เลยนะคะ เพราะว่าต้อมเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอทุกคน ไม่มีแรงทำอะไรเลยนะคะ เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนนะคะ ก็เลยไม่ได้กินเลย ทุกคนน้ำหนักลดไปประมาณ 4-5 โลเลย แล้วก็ตอนนี้กลับมาเริ่มกินใหม่นะคะ วันนี้มีเมนูอะไรนี่ มียำปลากระป๋องแบบพี่ฟ้าในติ๊กต็อกที่ว่ายำแล้วก็เรากินกระเทียมหอมแดงแกล้ม แล้วก็มีพริกสดด้วยนะคะ มีจอผักกาด เราได้ผักกาดเสบียงจากบ้านโฮ่งมาเมื่อวาน จอผักกาดใส่กระดูกหมู มียำ
แล้วก็ เอ้ย ยำผักกาดดอง
ยำผักกาดดอง แล้วก็จิ๊นทอดนะคะ มากินกันเลยทุกคน เรามาเริ่มกินข้าวกันเลย ต้อมกินเป็นข้าวสวยนะคะวันนี้ นี่ยำปลากระป๋องแบบพี่ฟ้าเขาก็จะมีพริก มีมะนาวใส่ไปในปลากระป๋อง แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีหอมแดง กินให้มันแบบว่าเนาะ ไข้มันจะได้ส่างๆนะทุกคน นี่น่ากิน
นี่ค่ะผักชี
จางเหรอ
ผักชีเอามากับอะ
ค่ะ ผักชีลาว แซ่บ
แต่แม่ก็ลืมขึ้น แม่พอ
ในกาดนะ ผักชีลาว กินกับจอผักกาดทุกคน แซ่บ ที่จริงมันต้องมีบะแตง เราไม่ใส่พริกป่นเยอะ เพราะว่าเราก็กับพริกสด กินพริกสดตาม เพิ่มโซเดียมให้ร่างกาย กำใหญ่ๆเลย กระเทียม หอมแดง เหมาะที่แบบมันโล่งเลยเนาะ มันกินไปแล้ว เดี๋ยวเติมพริกป่นไปอีกนิดนึงนะคะทุกคน
ขึ้นลำจอผักกาด
จอผักกาดเหมาะ มะนาวมันข้าน้อยไปหน่อย เหมือนข้าวเปรี้ยว มันไม่ค่อยส้มนะคะทุกคน มะนาวสามกีบ มากินด้วยกันเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวด้วยกัน จะมากินกันเนี้ย
กินก่อนเลย
จิ๊นทอดทันเด้อ กระเทียมนี่มันเผ็ดนะ
มันฮ้อน
จอผักกาดเหมาะก่อ จอผักกาดแบบเหนือเหนือ แบบเมืองเมืองเลย จอผักกาดกับเหมาะ ขอข้าวนึ่งสักกำได้ป่ะ อันนี้พริกจี่นะคะทุกคน พริกจี่กับน้ำปลา แล้วก็กินกับจอผักกาด เหมาะ จิ๊นทอดแบบจิ๊นแดดเดียวอะ ปอเนี่ย ลำอยู่นะเนาะ เหมือนหมูแดดเดียวอะทุกคน ทอดแล้วทำแบบคล้ายๆ หมูแดดเดียวอะ เริ่มเผ็ดฮ้อนในปากอะ
ฮ้อนเนาะ หอม กระเทียมก็มี
กระเทียมแบบกระเทียมจีนอะทุกคน กระเทียมลูกใหญ่ๆอะ ข้าวคำโปมๆ เผ็ด แต่ไม่ยังมาสวด
จะเรียกว่าอย่าสดของเบ้า
เป็นมุกคน
ก็เหลียวพ่อ
ข้าวคำใหญ่ตาสวด เหมาะ จอผักกาด ที่จริงมีน้ำพริกแมงดานะคะ แม่แฟนเอาน้ำพริกแมงดามาให้ แต่ว่าแฟนต้อมไม่กินก็เลย เราจะมาร่วมขันโตกกันไม่ได้ มันสาบแมงดาบ่ได้ เราต้องแยกทางกันกิน เนาะ กินทั้งลาบ ต้องใช้ปลากระป๋องสองกระป๋อง คำใหญ่ๆ กระเทียม หอมแดง เผ็ดร้อน <laughs> ข้าวติดปาก เผ็ด เอาชิ้นจิกเข้าไป เหลือสองอัน สูตรนี้ต้องให้แฟนซอยอันจะไคร้เนาะ ตะไคร้ใส่ด้วยนะ มันถึงจะหอม ซอยตะไคร้ใส่ใน อะไรอย่างก็ปลากระป๋อง แซ่บ ตุ๋นเลยเนาะ
จากตี้ตั๋วไอหาย หาย มันฮ้อนอยู่ในคอลง
แซ่บเนาะ เมนูนี้สมุนไพรโคตรเยอะอะ ครบแล้ว นี่เนาะ เอาพริกปักเข้าไปในนี้ พริกปักเข้าไปเลย หอมแดง กระเทียมเอาเกิ่งเดียวก่อน มันฮ้อน น้ำเผ็ดร้อนมากเลย นี่ น่ากินไหมทุกคน นี่ กิ๋นนี่น้ำหนักจะปิ๊กมาคืนอย่างเก่าแล้วกัน เหมาะ กำสุดท้าย กำสุดท้าย โอ้โห ใส่ปากได้ไหมเนี่ย ฮะ
ได้อยู่
พริกปักเข้าไป จิ้มเข้าไปแบบนี้เลย หอมกระเทียม หอมแดงเฮากลับเอา เพราะมัน อู้
เหมาปากหน่อย
มันสะใจ๋ สุดท้ายบ่ท้ายสุดมีแหม เผ็ด ไข่เคยนี่หายหมดอะ ผักชีหมดเลย มะเขือสดๆ จากต้น ยำเหรอ
ผักกาดดอง <coughs>
ปิดท้ายด้วยยำผักกาดดอง ใส่น้ำปลา เหมาะ พี่ปิ่นไหมคะ ทุกคน อิ่มแล้วนะคะ ข้าวหมดจานเลย แล้วก็ต้องฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย